เผยชีวิต 64 เบิร์ด ธงไชยถือชนเผ่าหลังมีแฟนยอมรับมีภรรยาและลูก เผยชีวิต 64 เบิร์ด ธงไชยถือชนเผ่าหลังมีแฟนไม่นานมานี้เบิร์ด ธงไชยแย้มเรื่องหัวใจมีคนคุยอยู่ แต่ยังไม่เปิดตัวตอบฮาเป็นช่วงอยากผสมพันธุ์แล้วก่อน ฝากถามแฟนๆอยากให้แฟนพี่เบิร์ดหน้าผมนมพร้อมขนาดไหน ครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีสำหรับซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทย เบิร์ด ธงไชย ล่าสุด 7 มกราคม 2560 ป๋าเบิร์ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ เรื่องหัวใจว่า คืออยากมีแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าช่วงหน้าผสมพันธุ์ของพี่แล้ว หัวเราะช่วงนี้ช่วงอย่าแพร่พันธุ์แล้วครับ กลัดมันอยู่ครับช่วงนี้ก็คุยตะมุตะมิมาเหมือนกันกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กมีคุยอยู่ครับ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนา ยังไม่ตามไอจีเขา รอเขามาฟอนก่อน ถึงเวลาเราค่อยกดเขา พี่ตู่นันทิดาบอกพี่เบิร์ดคิดแต่เรื่องเต้น เลยยังไม่มีแฟน เบิร์ด ธงไชยก็คิด แต่ไม่คิดให้ตู่ได้ยินไง ก็มีครับ มีถึงเวลาช่วงสืบพันธุ์แล้วครับ แฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นหน้าคนนั้นไหม เบิร์ด ธงไชยถ้ามีแล้วจะบอกนะครับ ตอนนี้มาครึ่งหนึ่งแล้ว ก่อนที่พี่เบิร์ดจะทิ้งท้ายฝากถึงแฟนคลับว่า ถ้าพี่เบิร์ดมีแฟน พวกอยากให้เป็นประมาณไหน หน้าตาขนาดไหน หน้าผมนมพร้อมขนาดไหน เราจะได้ถูกใจกันไง จะรอดไหม วะ หัวเราะ ไม่นานมานี้เรียกว่าครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีเลยทีเดียว สำหรับซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจแฟนๆ ชาวไทยทั้งประเทศ อย่างเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าพี่เบิร์ด ล่าสุดพี่เบิร์ดได้มาเปิดใจสาเหตุทำไมถึงไม่มีแฟนสักทีผ่านรายการ3แซ่บที่ออกอากาศในวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีหนุ่มกรรชัยเป็นตัวแทนหน่วยความกล้าตาย ถามคำถามให้หลายๆคนหายคาใจทำไมพี่เบิร์ดถึงไม่มีแฟนมาจนถึงอายุ 64 ปี พี่เบิร์ดเล่าสาเหตุที่ยังไม่มีแฟนว่าพี่เป็นเผ่าลูตูนัวคือพวกชอบนัวเนียพี่กลัวว่าเขาจะรำคาญเรา เพราะเราเป็นคนที่ชอบนัวเนียมาก ถ้ารักใคร แล้วก็จะนัวเนียกับเขาทั้งวัน เป็นแบบนี้แล้วจะมีใครมีเวลาให้เราขนาดนั้น หรือว่าเราจะไปยุ่งกับใครได้มากขนาดนั้น ทำให้หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า พี่ไหวหรออยู่แบบนี้ ซึ่งพี่เบิร์ดตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าบางครั้งมันก็ไม่ไหวนะ แต่เราจะต้องอยู่ให้ไหวให้ได้ เพราะว่าเราต้องใส่ความเข้าใจและใส่กิจวัตรประจำวันเข้าไปให้มันเยอะขึ้น มันต้องข้ามผ่านทุกเรื่องให้ได้กันที่ไม่มีใครมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่การมีใครของพี่มันต้องไม่ธรรมดา เพราะถ้าพี่จะรักใครสักคนนะ ย้อนกลับไปพักหลังเวลาออกงานแล้วพี่เบิร์ดมากอดพี่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกหรอกแต่ไม่มีอะไรเป็นพี่เป็นน้องกัน ส่วนพี่เบิร์ดเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีสาวที่คุยอยู่คนเลยยิ่งมองว่าเป็นเราก็นานๆคุยกันสักทีแต่ไม่ใช่ตีนาแน่นอน เราเป็นพี่น้องกันอีกอย่างพี่เบิร์ดเป็นแบบนี้กับทุกคนอยู่แล้วตีนามองว่าพี่เบิร์ดเองก็ยังไม่มีใครเราเองก็ยังไม่มีใครคนก็เลยไม่รู้ จะไปจับกับคู่ใครมากกว่าแจงคนมาจีบน้อยมากดูเหมือนไม่มีใครกล้าจีบ แต่ก็มีคนมาบอกว่าคนนี้เขามองเราอยู่และถ้าเรามองเองเขาก็จะหายไปทันทีเพราะเราหน้าดุ